ใครมองหาของขวัญของฝากต้องที่นี่เลย Sweet Secret ชั้น G เซ็นทรัลพิษณุโลกค่ะ วันนี้เขามีโปรยกกล่องครัวซอง
ค่ะ
4 ชิ้น 149 6 ชิ้น 219 บาทเองคุ้มมาก ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่กันค่ะ
มีให้เลือกกันแบบจุกๆ อยากได้แบบไหนจัดเลย
แล้ววันนี้เจ้ตั้งใจมากินทิมเบอริงดูไบช็อกโกแลตสดใหม่ในราคาแค่
ทำสด
69 บาท
พิสตาชิโอนะคะ เป็นไส้แบบว่าช็อกโกแลตดูไบนะ นี่ดูไส้ น่ากินมาก กล่องนี้เลยค่ะ ตะแด4ชิ้นนะคะ อยู่ที่ 149 บาทนะคะ เป็น box set สามารถซื้อไปเป็นของฝากของปีใหม่ได้เลย
ครัวซองช็อกโกแลตคุณลุงซันต้าต้องรีบเลยนะ เพราะร้านนี้ขายดีมากรสชาติดีหน้าตาดีร้านนี้เขาทำตามธีมของทุกเทศกาลเลย
รส
ครัวซองนูเทลล่าฉ่ำทั้งด้านนอกด้านในรสชาติเจิดจรัสสรัสสวดีมาก
นี่เป็นไส้ที่สั่งประจำนะคะ นี่เลยข้างในมีไส้สตรอเบอรี่ด้วย เดี๋ยวเรามาลองลุยกันเลย
ครัวซองสตรอเบอรี่ครีมสดพร้อมสตรอเบอรี่สดและแยมฉ่ำๆส่วนนี่ทิมเบอริงนมฮอกไกโดและทิมเบอริงบลูเบอรี่หน้าตาน่ารักเข้ากับธีมคริสต์มาสมากไส้นมฮอกไกโดคือดีเป็นอีกเมนูหนึ่งที่
ส่วน
touch ใจ กินแล้วไส้นมทะลักออกมาเลยหวานน้อยกำลังดีเข้ากับทิมเบอริงและ white chocolate
น้องบลูเบอรี่นะคะ บอกเลยว่าไส้นี้เจ๊ request มาเลยนะ เพราะแบบครั้งที่แล้วคืออร่อยแบบอร่อยเวอร์เวอร์มากเลยนะคะ แล้วบลูเบอรี่สดด้วยเนาะคุ้ม
ทิมเบอริงดูไบช็อกโกแลตเจยกให้เป็น MVP ของวันเลยค่ะ ไส้ข้างในหอมพิสตาชิโอแล้วก็กรอบกรุบทุกครั้งที่กัดกินกับช็อกโกแลตที่เคลือบพร้อมเม็ดมะม่วงหิมพานต์อ้าวเปิดประสบการณ์ใหม่ของการกินทิมเบอริงเลย พูดมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งของที่ร้านก็มีเลยนะ น่าเชื่อว่าราคาเริ่มต้นแค่ 39 บาทก็ได้กินของอร่อยขนาดนี้แล้ว รีบมากันเลยใครกินรสไหนแล้วบ้างบอกหน่อยจ้า